โอ้ยเรานายเรานายตายตายแท้หัวใจยังแพ้เจ้ากระทบผู้ไม่ก็เลยหูสันซาไว้ก่อนหน้าอ่อนบัวจะคำตั้งใจทำตั้งสีกาวาสนาไอ้คนจนจึงเสียเจ้าให้เขาไปครองน้ำตาน้องเสียน้องคนจนเหลือความทำตาตายแท้เจ้าจึงแยกไปเป็นผู้ร้อนทรงเกียรติระบุไว้ไว้ใจคอ เจ้าบอกว่าไอ้เป็นแค่น้องเราน้องมีเขายังมีเจ้าในใจเสมอ ก็แล้วแต่เจ้าสิเอาผู้ใดก็แล้วแต่เธอหมอลำทำใจบ่สู้กับไผแข็งไปยังไงก็แล้วแต่ไอ้ตายเธอคนสิทธิ์ของเธอเธอเอา ใคร ทำใจได้จะปวดมันก็ทนได้คือเก่าทำใจได้จะปวดมันก็ทนได้คือเก่าอย่ามาหักแต่เจ้าอย่าว่าคนมาความผิดหวังว่าพังความหักอายออกจากหัวใจเอาไว้ว่าได้เธอน้อง ได้แต่มองมองกับความเศร้าใจ เมื่อมีไม่มีเหตุผลของคนผิดหวังอย่างนี้จังพ่อเป็นอย่างไรน้องให้มาถูกทางก็เป็นไอ้นั่งอยู่สุขสบายไอ้น้ำตาพังกันแล้วแท้ เป็นคนแพ้อยู่ตามภาษาหากินซอเป็นคนแพ้อยู่ตามภาษาหากินซอเขาเสียงลำแข็งแข็งแรงคำลองย้ำคิดพวกเขาเป็นห่วงมันกับเธอจะคำอย่าจำมันไว้ ก็แล้วแต่ใจ ของนางเด้อของนางเด้อ ขอบคุณครับ เอาที่เธอสบายใจ ถ้าอยากจะไปคงไม่มีใครรอรั้งพี่ไม่มีสิทธิ์ที่จะคิดกับใคร เมื่อมีความหวังข้างหน้าที่พอฟัง แต่พังคงยากแล้วเพื่อเจ้า ยังมีเขาดีกว่านี้อีกใช่ไหม เอาโลดละเอาที่สบายใจ ไปสาบานน้องลาเจ้าจงไปดี มาอยู่ด้วยกันมันทรมาน บ่มีคำหวานบ่มีความสุขเป็นทุกข์ทั้งปีอาย อีกครั้งเปิดใจให้เจ้าเต็มที่ยืนยันกับสิ่งดีๆที่ไม่มีก็อะไรมา เอ๊ะเอ๊ะ บ่ต้องย่านขวางทางดอกนะบ่ต้องย่านขวางทางดอกนะที่พาไปเดี๋ยวนี้ก็มีทางกระทรวงไกลบ่อยากให้ทนอยู่เป็นทุกข์ถ้าจะมีความสุขว่าเลยมาแล้ว เมื่ออยู่แล้วมันไม่ทุกข์ใจ อยู่ไปก็ไม่มีความหมายความรู้สึกพี่เองก็อายแสนลายพี่ดูแลเธอให้ดีที่สุดไม่ได้ เป็นผู้ช้ำด้วยน้ำตาสักตา เลือกเอาที่เจ้าสบายใจ ชีวิตเหลือไว้ยังพอมีเวลา สิ่งของเธอเลือกเองพี่ไม่ว่า หากเอาทอดทิ้งยังรอคอยซับน้ำตาที่ฟังให้กลับมาให้คอยจะดูแลใจ รับได้กับสิ่งที่เธอทำ ความเจ็บช้ำมีบ้างไม่เป็นไร ถึงเธอจะอยู่เคียงคู่กับใคร ยังให้ไว้เสียเพียงใดสิ่งหัวคนเก่า แนวไหนละมันสุขให้เจ้าแนวไหนละมันสุขให้เจ้าเมื่อเห็นเขาสีพวกพี่สีพวกพี่และสีพวกพี่หาสุดชีวิตห้ามบ่ได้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 แค่เลยละบ่ยังเก็บภาพความหลังไม่ดูต่างตา เอาที่เธอคิดว่าสบายใจ สู้ๆทุกท่านนะครับ ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมสวัสดีพี่น้องนะครับด้านหน้าเวทีนะครับ ผมดนพนนท์ครับขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับด้านหน้าเวทีนะครับผมแล้วก็ขอบคุณพี่น้องสุภูสุคนนะครับผมที่มา ให้กำลังใจในมือนี้ครับผม เอาเงินกันนะ
ค่ะน้องอะอายสกุณาพรเสียงวิหคค่ะ ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยค่ะ แล้วก็ขอบคุณแม่ๆที่กทมที่มาให้กำลังใจอีหล่าสุขุสุขคนด้วยจ้า อุ๊ยเอาเงินก่อน
จะเป็นงบได้พอเนาะ ได้เต็มๆในแนวนี้ อ่านไทยกันมาเลยนะครับโอ้ยอย่าให้ได้หน่อยจับโทรศัพท์ถือครับผมขอให้หลายๆมือทอนเกี่ยวกับเครื่องดินมีไหม ครับสวัสดีพี่น้องทางกรุงเทพครับขอเสียงได้เร็ว ออนซ้อนคนมักมวนเนาะนะครับเอานะครับเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาครับส่งเข้าสู่คอนเสิร์ตจากหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรในช่วงนี้เชิญครับ
เออพอปิดไฟแล้วภาพสวยเนาะ เออพอเปิดไฟมองไม่เห็นเลยอ่ะ เออนี่สวยหน้าใสสวย ไฟไม่เรียกเลย
เช็คทดสอบบอลโนครับ บอลโนครับ
โล แม่นหยัง
ให้ยีหลากับบักลาเตยพี่น้องฟังอีกจะพูดสองสามก่อนนะครับ
ไอ้เต้ยบ่พี่น้อง
ครับ
เรียก